จากข้อมูลที่เราได้รับจากแหล่งต่างๆ เป็นไปได้ว่าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และเสด็จกลับบ้านแล้ว การที่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จกลับมานั้นยังไม่มีการตรวจสอบว่าจริงหรือเท็จ แต่อาจจะจริง เพราะตลอดเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่มีบุคคลสำคัญในราชวงศ์เข้าเฝ้าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาอีกต่อไป และสำนักพระราชวังได้ประกาศสิ้นสุดการถวายพระพรของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ในเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกิจกรรมภายนอกของพระบรมวงศานุวงศ์ที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าสปิริตของทุกคนดีมาก โดยเฉพาะรัชกาลที่สิบ ในหลวงและพระราชินีสุธิดาทรงมีส่วนร่วมในกิจกรรมภายนอก มีปฏิสัมพันธ์กับประชาชนอย่างแข็งขัน เป็นไปได้ว่าพระบรมวงศานุวงศ์ไม่ทรงต้องการให้ประชาชนให้ความสนใจกับพระอาการประชวรของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาอีกต่อไป เพราะล่าสุดพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงพระประชวรต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ทำเอาหลายๆ คนเป็นห่วงและประโคมข่าวจากสื่อทั้งไทยและทั่วโลกมากมาย ในขอบเขตที่มีข้อมูลที่ผิดอย่างร้ายแรงจำนวนมากตามที่รายงานโดยหนังสือพิมพ์เยอรมันเป็นต้น สื่อมวลชนให้ความสนใจมากเกินไปก็ไม่ดีเช่นกัน เพราะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของราชวงศ์และกระทบต่อจิตวิทยาของบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ จึงเป็นที่เข้าใจได้ว่าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเสด็จออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อกลับไปรักษาตัวที่บ้าน และทุกคนสามารถเห็นอกเห็นใจราชวงศ์ในเวลานี้ เพราะราชวงศ์ก็อึดอัดเช่นกัน เมื่อพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงสนพระราชหฤทัยมากเกินไป บางทีราชวงศ์ของเราอาจต้องการสิ่งที่เบาและดีที่จะทำเช่นนั้น เห็นใจราชวงศ์กันบ้าง หากพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จออกจากโรงพยาบาลจุฬาและทรงเสด็จกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านแล้ว ก็เป็นข่าวดีสำหรับทุกคนเช่นกัน ปรากฏว่าพระอาการพระหทัยของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาดีขึ้น และทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอีกครั้ง พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาต้องใช้เวลาพักฟื้นและฟื้นตัว ภายหลังจากที่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภามีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์แล้ว ก็จะมีประกาศใหม่ให้ทราบโดยทั่วกัน